คุณผู้ชมสถานการณ์น้ำท่วมที่ยะลาตอนนี้คลี่คลายลงทั้ง แปด อำเภอแล้วนะคะ หลายๆโรงเรียนที่ถูกน้ำท่วมสูงเป็นประวัติการณ์เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้นั่นก็คืออุปกรณ์การเรียนสื่อการสอนเสียหายทั้งหมด เด็กๆยังไม่สามารถที่จะกลับไปเรียนได้นะคะ ยังกำหนดวันเปิดเรียนไม่ได้จนกว่าจะเคลียร์ทุกอย่างเสร็จ ติดตามล่าสุดกับคุณภัสราจิกคำรายงานสดมาจากอำเภอรามันจังหวัดยะลา คุณภัสราคะ
โรงเรียนหลายแห่งค่ะถูกน้ำท่วมจนถึงหลังคาโรงเรียนชั้นหนึ่งค่ะระดับน้ำประมาณ สี่ถึงห้า เมตรข้าวของลอยไปกับน้ำค่ะเป็นเหตุผลหลักที่ยังไม่สามารถเปิดเรียนได้ค่ะขณะที่โรงเรียนบางแห่งค่ะก็พบว่าใช้เป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวตอนนี้จึงอยู่ระหว่างการฟื้นฟูพื้นที่เพื่อที่จะนำสถานที่นั้นกลับมาใช้ให้ได้เป็นปกติค่ะ เจ้าหน้าที่เข้าทำความสะอาดสถาบันศึกษาปนในพื้นที่อำเภอยะหาจังหวัดยะลาค่ะหลังถูกน้ำท่วมเมื่อปลายสัปดาห์ก่อนระดับน้ำสูงจนเกือบมิดหลังคาอาคารเรียนสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างค่ะ อาคารเรียนที่เพิ่งก่อสร้างใหม่ถูกน้ำท่วมทั้งหมดฝ้าในห้องเรียนหลุดล่อนอุปกรณ์การเรียนหนังสือใหม่จำนวนมากจมน้ำเสียหายค่ะ ส่วนโต๊ะเก้าอี้รวมทั้งอุปกรณ์ในโรงครัวเต็มไปด้วยดินโคลนเสียหายทั้งหมดเช่นเดียวกัน บาบอของสถาบันศึกษาปนแห่งนี้ค่ะก็ได้มีการนำภาพขณะเกิดเหตุมาให้ดูค่ะพร้อมบอกเล่าว่าระดับน้ำสูงเกือบสี่เมตรเด็กนักเรียนในโรงเรียนปนต้องอพยพขึ้นไปอยู่ชั้นสองของอาคารละหมาดส่วนโรงเรียนที่อยู่อีกฝั่งเสียหายทั้งหมดจึงยังไม่สามารถกำหนดวันเปิดเรียนได้ค่ะ
ยังไม่แน่ใจเพราะว่ายังเพราะว่าทางฝั่งโรงเรียนนี่คือ ความเสียหายตัวน่าจะเต็มร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ในห้องธุรการเองแล้วก็เอกสารสำคัญทั้งหมด ทุเรียนอาคารเรียนห้องเรียนทั้งหมดก็ ห้องครัวอะไรพังหมด ก็เลยต้องดูเวลาสักสักระยะหนึ่งครับ
ส่วนโรงเรียนในเขตเทศบาลนครยะลาค่ะก็เตรียมที่จะเปิดเรียนอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ค่ะเนื่องจากนักเรียนส่วนใหญ่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมรวมทั้งโรงเรียนบางแห่งถูกใช้เป็นศูนย์อพยพชั่วคราวค่ะบางแห่งก็ถูกน้ำท่วมอย่างไรก็ตามค่ะก็ยังมีโรงเรียนที่ยังไม่ได้รับผลกระทบก็เปิดเรียนตามปกติตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วค่ะ และนอกจากโรงเรียนค่ะยังมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางโงยซีเน บางโงยซีแนค่ะอำเภอยะหาที่ได้รับผลกระทบหนักเช่นเดียวกันเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่มาเคลียร์พื้นที่ก็พบว่าอุปกรณ์เครื่องมือรวมทั้งเอกสารประวัติคนไข้ที่บันทึกไว้นั้นเปียกน้ำทั้งหมดยาเวชภัณฑ์หลายชนิดก็เสียหายเช่นเดียวกันค่ะ ด้านผู้อำนวยการรพสตแห่งนี้กล่าวว่าที่นี่มีแผนรับมือน้ำท่วมค่ะมีเครื่องสูบน้ำถึงสี่ตัวที่ผ่านมาจึงแทบไม่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมมากนักแต่ครั้งนี้ค่ะปริมาณน้ำมากจนเกินรับมือค่ะเกิดความเสียหายขึ้นและคาดว่าจะสามารถเปิดบริการเต็มรูปแบบได้อีกครั้งในสัปดาห์หน้า ส่วนการแจ้งเตือนฝนตกหนักที่จะเกิดขึ้นก็คาดว่าอาจจะต้องใช้แผนเดิมและก็หวังเพียงว่าปริมาณน้ำจะไม่มากเหมือนที่ผ่านมาค่ะ
ถ้าถ้านะ ถ้ามันไม่ล้นกำแพงเราก็สูบยังสูบได้ยังยังใช้ step เดิมเพราะว่าเพราะว่าเรากั้น กั้นหมด แต่ว่าถ้าเกิดว่ามัน มันล้นมันล้นกำแพงตัวนี้ก็ เราก็ต้องก็ต้องปล่อยเพราะว่าตอนนี้เราของเราก็ยังไม่ได้เอาลงนะก็คือของก็ไว้ข้างบน เป็นส่วนใหญ่ของที่สำคัญสำคัญ
ส่วนวันนี้ค่ะที่มีการประกาศแจ้งเตือนฝนตกหนักในพื้นที่ทำให้ต้องเฝ้าระวังในทุกพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมมาก่อนค่ะเนื่องจากว่าสภาพดินแต่ละแห่งยังคงอุ้มน้ำจึงมีโอกาสเกิดน้ำท่วมซ้ำแล้วก็อาจจะเร็วขึ้นค่ะอย่างไรก็ตามค่ะหน่วยงานท้องถิ่นหลายแห่งก็เตรียมความพร้อมโดยการเร่งสูบน้ำออกแล้วก็เก็บขยะที่ขวางทางน้ำเพื่อให้การระบายน้ำเป็นไปอย่างรวดเร็วรองรับน้ำฝนที่จะมาในวันนี้ค่ะ และจุดที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้ก็คือโรงเรียนบ้านสโตในอำเภอรามันจังหวัดยะลาค่ะบริเวณนี้เองค่ะก็ได้รับผลกระทบหนักเช่นเดียวกันค่ะหากดูจากร่องรอยของน้ำนะคะจะเห็นได้ว่าอยู่ที่ประมาณนี้ค่ะดิฉันสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรตรงนี้ก็ถือว่าเหนือกว่าหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรค่ะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะหนักหน่วงทีเดียวค่ะแต่ว่าตอนนี้นั้นสถานการณ์คลี่คลายลงแล้วและก็อยู่ระหว่างการฟื้นฟูค่ะดินโคลนต่างๆจะต้องถูกชะล้างออกให้หมดก่อนเพื่อที่จะเปิดเรียนในสัปดาห์หน้าค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ